สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเมษา Chanel นะครับวันนี้น้องเมษาก็มาเที่ยวที่งานกาชาดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้คุณพ่อมาเที่ยว ที่งานกาชาดอุบลนะครับพาน้องเมษามานะครับตอนนี้น้องเมษาก็กำลังเล่นบ้านลมอยู่นะครับนี่เล่นแบบสนุกสนานเลยนะครับมีเครื่องเล่นของเล่นมากมายของกินมากมายเลยนะครับที่อุบลราชธานีนะครับ วันนี้นี่ครับ ก็จะมีตัวให้เล่นตัวนี้นะครับแล้วก็ ของเล่นปลาหมึกเยอะแยะนะครับนี่มีเครื่องบินให้ขึ้นด้วยนะครับแต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะครับเพราะคุณพ่อพาน้องเมษามาตอนเช้านะครับ ตอนเช้าก็ยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็พาน้องเมษาเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ น้องเมษาก็จะเล่นตักปลาก็เล่นตักไปแล้วนะครับนี่ก็จะมี ชิงช้าสวรรค์นะครับก็มี3ตัวเลยนะครับ เฮ้ยอะไรอะน้องเมษา ดูสิอะไรอะ มอเตอร์ไซค์น้องเมษามันมอเตอร์ไซค์แบตเตอรี่ ดูนะครับน้องเมษาจะขี่ได้หรือเปล่านะครับเป็นกำลังใจให้น้องเมษาด้วยนะครับ ไหนน้องเมษาจะขี่ไหมลองไหมลองขึ้นไหมนี่นะครับน้องเมษาเลือกคันสีแดงนะครับ นี่ครับคุณแม่ก็จ่ายตั๋วจ่ายบัตรเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมรถคันสีแดงให้น้องเมษาขี่นะครับน้องเมษาก็เตรียมตัวขี่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะครับว่าน้องเมษาจะขี่ได้ไหมนะครับ นี่ครับคุณพี่เขาก็กำลังสตาร์ทเครื่องให้อยู่นะครับ อันนี้ไม่ใช่เสียงรถนะครับนี่เสียงคุณพ่อทำเองนะครับ นี่ครับน้องเมษาขี่ที่เรียบร้อยครับเลี้ยวครับเลี้ยวมาเลยตอนนี้น้องเมษาก็ยังเลี้ยวไม่เป็นนะครับ
หักมาหักมาหักเลี้ยวมานั่น หักเลี้ยวมา
เพราะว่ารถมันแรงเกินนะครับน้องเมษายังขี่ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับนี่ครับ
ไปไป
บิดไปเลยนะครับบิดไปเลยอ้าวโอ้โหจะตำล้อยางแล้วน้องเมษาโอ้โหอะไรเนี่ยแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับนี่เป็นที่ให้พายเรือด้วยครับนี่มีที่หมุนนะครับเหมือนกระจกรถเลยนะครับ หมุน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 ครับนี่น้องเมษาก็ไม่กล้าเล่นนะครับเพราะว่าน้องเมษากลัวนะครับ
กัดบ่ กัดบ่
นี่ก็ฮิปโปแคระนะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรน่าจะเป็นฮิปโปแคระนะครับเพราะป้ายเขียนบอกงั้นนะครับ แต่มันก็เป็นเหมือนหนูนะครับเหมือนหนูตัวเล็กๆนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe น้องเมษาด้วยนะครับ